สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณ <coughs> และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดจะกล่าวถึงในหัวข้อแรกเลยนี่ก็คือ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ระหว่างคนในครอบครัวคนรักคู่ครอง ทีนี้มันก็มีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ที่ปฏิบัติ กับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณนะเพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีใครบางคน เนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ คิงถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ คิงถือถ้วยแล้วพอมันมีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะ ไม่อยากให้ใครรู้หรือ อาจจะมีในเรื่องของการสร้างภาพนะทำที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคนะความสัมพันธ์ของคุณ อะไรที่บอกว่าเป็นการสร้างภาพไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะ บวกกับไพ่ สิบถ้วยอันเนี้ย ถ้าถ้าผู้จัดต้องทายไพ่ใบนี้ไปในด้านลบเนี่ยก็หมายถึงใครบางคนที่ต้องทนอยู่ตรงเนี้ย นะเพราะเพื่อ ความสุขของคนส่วนรวมแต่ถามว่ามีความสุขไหมจริงๆแล้วเนี่ยตัวแทนของเขาก็เป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะคุณก็ดูเอาว่านั่งคอตกอย่างเงี้ยอยากจะออกจากความสัมพันธ์อยากจะถอนตัวแล้วก็มันมีไพ่ห้าถ้วยอีก อันเนี้ยเป็นยังไงนะคุณดูจากไพ่ห้าถ้วยคุณก็รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ เขาบอบช้ำถ้าเขาต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอะไรมันเหมือนกับว่ามันไม่มีทางเลือก แล้วเขาก็ต้องมองในด้านบวกอย่างเดียวเลย และเขาจะต้องนึกถึงความสุขของคนส่วนรวมเท่านั้นเลยนั่นก็คือไพ่ สิบถ้วยทีนี้อย่างบางคนเนี่ยก็ติดในเรื่องของ เอ่อการที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันนั่นก็เป็นไพ่สิบเหรียญนะ แล้วก็เป็น สถานการณ์ที่คุณยังไม่อยากที่จะสูญเสียสถานภาพ ไม่อยากจะต้องมาแบ่งกันในเรื่องเงินทองทรัพย์สินหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่มันยุ่งวุ่นวายไงนะ ทีนี้มันก็เลยเป็นยังไงมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย ต้องเป็นฝ่ายทนนะ ต้องเป็นฝ่ายที่ยอมแพ้ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ควบคุม นะ ยอมให้ตัวเองเนี่ย เป็นฝ่ายเสียเปรียบเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยได้ไปต่อ นะอันนี้ก็เป็นตัวแทนของ ไพ่สี่ถ้วยนะแล้วก็ไพ่ สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะมองข้ามปัญหาแล้วก็ทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคทำเป็นว่าฉันเนี่ยไม่รู้สึกอะไรนะซ่อนความรู้สึก แต่ว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้เลยว่า สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่กับ ความเป็นจริงหรือว่าสิ่งที่ใครบางคนมองเข้ามาเนี่ยมันอาจจะดูดีแต่มันไม่ได้ เป็นอย่างที่คนอื่นเขามองหรือก็อย่างที่บอกอ่ะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างภาพกลบเกลื่อนความรู้สึกกันนะ แล้วโดยเฉพาะ อ พอมันมีพลังงานของไพ่ หกดาบนะที่เป็นไพ่ อันนี้เป็นไพ่ในอนาคต แล้วก็ไพ่ The Outcome เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรกดขี่ข่มเหง คนรักคู่ครองและในเวลาเดียวกัน ก็เป็นตัวแทนของความหมาย ในที่ทำงานของคุณน่ะนะแต่ทีนี้ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องความรักก่อนเราก็ บอกให้รู้ไพ่ใบเนี้ยบอกให้เราได้รู้ว่าปัญหาเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้น หรือว่า สิ่งที่คุณจะไปกันไม่รอดในความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นเพราะว่าการที่ใครบางคนเนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ถูกไม่ควรนะกับคนรักคู่ครองแต่เป็นยังไง แต่ก็ยังบ้าอำนาจไงนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาทนอีกฝ่ายหนึ่งเขายอม อันเนี้ยก็เป็นนิสัยที่ใครบางคนเนี่ยจะต้อง ปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า คุณจะต้องตรวจสอบความคิดพฤติกรรมของตัวคุณเอง แล้วก็อย่าล้อเล่นในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะ อย่าท้าทายนะเพราะว่าอะไร ไพ่ ในอนาคตเป็นไพ่หก หกดาบแล้วก็เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้าไพ่ควีนถือไม้เท้าเนี่ยในอีกด้านหนึ่งของความหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกของใครบางคนเนี่ย คิดที่จะแยกตัวนะคิดที่จะ อยากจะ อยากที่จะเป็นอิสระไม่อยากที่จะแบบ อยู่ภายใต้การควบคุมของใครนะทีนี้คุณก็ลองนึกดูแล้วกันว่า ถ้าใครบางคนต้องทนอยู่ ตรงนี้มานาน ทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมองไม่เห็นการเติบโตแล้วใครบางคนเนี่ย ก็รู้ปัญหาแต่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะเพราะว่าอะไรไอ้สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งยอมเนี่ยเหมือนกับว่าไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีอำนาจรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะอะไรจริงๆแล้วเขาเนี่ยรู้สึกขาดแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจ นะแต่ทีนี้การกระทำของเขาเนี่ยจะทำให้ เอ่อ ครอบครัวเนี่ยแตกแยกโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะสำนึกก็เปล่านะเพราะว่า อันนี้ผู้จัดก็ต้องพูดกับคุณตรงๆไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะก็ต้องปลุกให้คุณตื่นแล้วก็ดึงสติของคุณกลับมา เพราะว่าพลังงานของไพ่หกดาบเนี่ยนะบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทนแล้วนะ แต่ทีนี้ ไพ่หกดาบเนี่ย มันเป็น ความหมายในอีกด้านหนึ่งก็คือ ไพ่อยากจะเตือนนะนะว่า ขอให้คุณน่ะใจเย็นนะคนที่ทนอยู่ตรงเนี้ยจริงๆเขาก็ใจเย็นอยู่แล้วล่ะแต่ทีนี้ เนี่ยพอมันมีในเรื่องของการที่ว่าเขาคิดที่จะจบออกจากตรงนี้แล้วเนี่ย นะอันนี้คุณก็แบบว่า อาจจะแบบว่าเป็นแค่เหมือนกับว่าแยกตัวออกไปแล้วกัน นะ เพื่อให้ใครบางคนเนี่ยได้ เอ่อ เรียนรู้ในช่วงเวลาที่คุณไม่มีกันนะอย่างเก่งคุณน้อยใจหรืออะไรเงี้ยคุณก็แยกตัวออกไปนะอาจจะแบบว่ากลับไปหาพ่อแม่อาจจะอยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่สักพักหนึ่งโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องเล่าอะไรให้เขาฟังนะไปทบทวนความคิด แล้วก็ความต้องการของตัวเราเองถึงผลดีผลเสียที่จะตามมา ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่คิดที่จะแบกมันอีกต่อไปแล้วนะไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเพราะว่าทุกวันเนี้ยเหมือนกับว่าใครบางคนเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นคนแบกรับภาระอันนี้เลยถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาหนักแล้วเขาเหนื่อยนะเขาปล่อยมันลงเนี่ยหมายความว่ามันจบเลยนะ ไอ้คนที่บ้าอำนาจคนที่จะใช้แต่ เอ่อ เอ่อ อำนาจของตัวเองเนี่ยกดขี่เรียกร้องให้ได้ในสิ่งที่ต้องการกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยไปไม่ถูกเลยนะตัวคุณเองนี่จะเสียหน้าเลยนะเพราะว่าอะไร เพราะเขาจะไม่ยอมอยู่ในเกมให้คุณมานั่ง control อีกต่อไปแล้วเพราะเขาก็เหนื่อย แล้วทีนี้เขาก็อยากจะดูซิว่าคุณจะไปต่อยังไงนะแล้วคุณก็ เอาไปคิดเป็นการบ้านแล้วกันแล้วลองไปนั่งคิดเล่นๆดูนะว่าถึงวันหนึ่งถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ทนนะแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง นะ แล้วใครจะอยู่กับคุณได้นะถ้าเกิดว่าตัวแทนของคุณเนี่ยเป็น เอ่อตัวแทนของไพ่ราชินีถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานในด้านลบอ่ะ ที่ชอบใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงคนรักคู่ครอง แล้วก็เป็นตัวแทนของใครบางคนในที่ทำงานด้วยที่มีนิสัยแบบเนี้ยนะ ชอบแบ่งพรรคแบ่งพวกชอบทำตัว เอ่อ แก่งแย่งชิงดีนะอิจฉาริษยาทำตัวเป็นคู่แข่งเห็นใครได้ดีไม่ได้นะจะต้องแบบเอาละใครเข้ามาในที่ทำงานก็ต้องเจอแบบข้อหาหมั่นไส้หรือว่าเจอประเภทแบบว่าต้อนรับน้องใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อันเนี้ยเป็นตัวแทนของไพ่ราชินีถือไม้เท้า ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยนะอาจจะเป็นใครบางคนก็ได้ที่ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานนะเพราะว่า อะไรการที่คุณได้เข้ามาอยู่ตรง ที่ทำงานแห่งเนี้ย คุณถึงได้รู้ไงว่าความจริงมันเป็นยังไงนะ สิ่งที่คุณมองมาว่าโอ้โหบริษัทนี้ที่ทำงานแห่งนี้ดูแล้วน่าจะแบบว่า make money หรือว่าน่าจะเป็นที่ทำงานที่รู้สึกว่ามั่นคงนะ มันก็ดูแล้วค่อนข้างมั่นคงอะนะมันมีไพ่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอถ้าเป็นพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย มันก็ถือว่ามั่นคงพอสมควรแต่ทีนี้มันเป็นบรรยากาศในการทำงานที่มันเหมือนกับว่ามันเป็น toxic ไง มันเป็นพวกคนที่ อย่างที่บอกอะพอมันมีในเรื่องเงินทองผลประโยชน์เข้ามาหรือ อาจจะ เจอเพื่อนร่วมงานที่ผู้จัดได้กล่าวไปแล้วอะนะว่าชอบทำตัว เอ่อแบ่งแยกแบบว่าทำเป็นเหมือนว่าเธอเพิ่งเข้ามาใหม่ทำงานเป็นไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เข้ามาแซะเข้ามาแบบว่า หาเรื่องนะ แล้วแบบว่าพยายาม แบบ กดดันให้คนนู้นคนนี้อยู่ไม่ได้อะให้แบบ โดยเฉพาะคนคนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเขาดูแล้วเตะตากรรมการแล้วคนคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่แข่งกับเขาหรือมาแย่งความสนใจไปจากเขาเพราะว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานในด้านลบเนี่ย โอ้ยเป็นประเภทแบบขี้อิจฉาแล้วก็เล่นพรรคเล่นพวกแล้วก็ว่าทำตัวเป็นหัวโจกด้วยเนี่ยเป็นประเภทอย่างนี้ ฉะนั้น <clears throat> ถ้าเป็นใน ที่ทำงานเนี่ยมันก็มีแหละหลายคนที่เข้ามาแล้วก็อยู่ไม่ได้นะ แล้วอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ใครบางคนอาจจะเจอปัญหาในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติกับใครก็ได้ในลักษณะนี้ในที่ทำงานกดขี่ข่มเหงคนอื่นเห็นเป็นเรื่องสนุก คือมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอย่างที่บอกไงสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนไปเพิ่มอำนาจให้กับเขานะเพราะเป็นคนที่แบบอาจจะแบบมีปมด้อยอะไรสักอย่างหนึ่ง นะมันก็เลยแบบ ทำแบบนี้แล้วทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วทีนี้พลังงานของไพ่ เอ่อคิงถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่เอ่อคิงถือถ้วยเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุณก็อาจจะเจอปัญหากับ เจ้าของเจ้านายที่เป็นประเภท เขี้ยวนะแล้วก็เป็นประเภทสร้างภาพปากอย่างใจอย่างหนึ่งนะแล้วก็ไม่รักษาคำพูดสิ่งที่เขาชักชวนคุณสิ่งที่เขารับปากกับคุณอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ ไม่ทำตามที่พูด หรืออาจจะมีในเรื่องของการโกงเวลา โกงค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย พอคุณได้เข้ามาทำงานที่นี่จริงๆคุณรู้เลยว่า มันเป็นเรื่องน่ารำคาญเป็นเรื่องน่าจุกจิกอะที่แบบว่าเจ้าของเจ้านายแบบมาคอยวุ่นวายจับผิดหรืออะไรแบบเนี้ย นะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในที่ทำงานแต่ ทีนี้อย่างบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกมันก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ทนอยู่ตรงเนี้ย นะเพราะว่ามันเป็นไพ่สี่ถ้วยแล้วก็มีไพ่ The Hangman ด้วยนะ เอ่อทนกับความ ตีสองหน้าของใครบางคนทนกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ยหมดรักหมดศรัทธาในที่ทำงานแห่งนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้าของเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ คนที่แบบว่า ชอบนินทาให้ร้ายจับผิดเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่ เด็กถือทุเอ่อเด็กถือดาบด้วยอันเนี้ยนะ แต่ทีนี้บางคนเนี่ยนะพอมันมีพลังงานของไพ่หกดาบ ก็บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าเขามีทางไปเขาก็ออกนะออกจากตรงนี้ทั้งๆที่ บางทียังไม่รู้หรอกอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ถ้าบางคนที่เขาเก่งมีประสบการณ์มีความสามารถรูปร่างหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็มีโอกาสที่จะ ไม่ทนนะหรือว่ามีโอกาสที่จะออกจากตรงนี้ ไปหางานใหม่อะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะเขาก็ เลือกที่จะ จบหันหลังให้กับ ในที่ทำงานแห่งนี้แต่ทีนี้อย่างบางคนเนี่ย นะ เขาไม่มีทางเลือกมันก็เป็นไงก็เป็นตัวแทนของไพ่สี่ถ้วยแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยก็ยังต้องทนอยู่ตรงนี้ทั้งๆที่ เอ่อไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะแล้วก็ หมดศรัทธาในกันและกันแต่ทีนี้เป็นยังไง ก็ยังต้อง ทนแล้วก็พยายามที่จะมอง สิ่งนี้ไปในด้านบวกอะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีงานทำนะเราก็มีรายได้เข้ามา แล้วเราก็จะต้องนึกถึง นะผลดีผลเสียนึกถึง ความมั่นคงของ ครอบครัวนะความสุขของคนในครอบครัวที่เขาเนี่ย คาดหวังจากเราอะเนาะถ้าเราไม่มีงานเนี่ยอันเนี้ยเราก็ลำบากเพราะเหมือนกับว่าเราก็เป็น หัวหน้าครอบครัวเราต้องเป็นคน เลี้ยงดูครอบครัวฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนก็เถอะนะ คุณก็ต้องเห็นใจในกันและกันนะ เพราะว่าคนที่เขามาทำงานอัน ตรงเนี้ย เขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล คุณก็ลองนึกสภาพแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอการกระทำแบบเนี้ยกับใครบางคนเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง อันเนี้ยมันไม่ดีนะ มัน มันบาป แล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ คนที่ทำตัวแบบเนี้ยมันหมายความว่าเขาเนี่ยไม่มีทางไป เขาก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะ แล้วจริงๆเนี่ย มันก็ไม่เฮลตี้นะ มันก็ไม่ดีกับ เอ่อ ตัวเขาเอง และไอ้คนที่ทนก็ไม่อยากจะทน เพราะว่าอะไร มัน มัน toxic อ่ะ มันเสียสุขภาพจิต ไอ้ที่ทำงานแบบเนี้ยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อ่ะ เขาเตือนคุณ แล้วทีนี้ เอิ่ม ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะ อันนี้ผู้จัดก็มองเห็นได้อะ เพราะมันมีไพ่สิบถ้วย แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็มี เอ่อ ไพ่สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่กับหัว ไพ่ เด็กถือดาบ อันนี้ก็เป็นยังไงนะ ก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยที่บางที ลูกเต้า นะ หรือว่า บุตรบริวาร หรืออาจจะเป็น ตัวพ่อแม่เองก็ได้ที่ต่างฝ่ายต่างทำให้ เอ่อกันและกันเนี่ยหนักใจนะ เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย อาจจะไม่ให้เกียรติกัน หรือว่าใช้คำพูดใช้ท่าทีที่แบบว่า เอาแต่ใจขาดเหตุผลต่อให้โตแล้วก็ยังมีนิสัยแบบนี้นะ ไม่ฟังกัน แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่ยังต้อง ทนอยู่ร่วมกันนะ นี้มันก็อาจจะมีใครบางคนนะที่ เอาแต่ใจแล้วก็นะ มีแต่เรียกร้องนะ แล้วก็ เอิ่ม กดขี่กดดันนะ กับคนในครอบครัวเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการในเรื่องเงินทอง แล้วบางที ค่อนข้างที่จะ อะไรอะกระทบกระเทือน ในเรื่องของเงินทอง ของคนในครอบครัวด้วย แต่ผู้จัดก็ไม่รู้อะนะว่าคุณเป็นฝ่ายพ่อแม่ที่แบบมารบกวนลูก หรืออาจจะเป็นฝ่ายลูกที่ไปรบกวนพ่อแม่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ ทีนี้ ในเหตุการณ์เนี้ยมันก็ต้องมีใครเนี่ยที่เหมือนกับว่าเป็นฝ่ายที่จะต้องยอม นะ ยอมให้ใครบางคนเนี่ยเป็นใหญ่ในบ้าน แล้วก็เอิ่ม ยอมเพราะว่าไม่อยากจะ มีในเรื่องของความขัดแย้งนะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกอะว่า เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ตอนเนี้ยก็อยู่กันไปแบบว่าซ่อนความรู้สึก แล้วก็อยู่กันไปทั้งๆที่เป็นทุกข์นะ แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ ไพ่อะบอกให้เราได้รู้เลยว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัวตอนนี้เนี่ยก็ ไม่ปกตินะ คุณก็ต้องเอ่อ ตรวจดูอะความคิดการกระทำของตัวคุณเอง นะว่าคุณทำแบบนี้กับคนในครอบครัวหรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณทำให้ลูกหนักใจไหมนะในเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็ ไม่ทำตัวให้มันเป็นผู้ใหญ่ทำให้ลูกเต้าหนักใจอะไรแบบเนี้ยนะคุณก็ต้องตรวจดูความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็การที่คุณจะ ย้าย ไปทำงานนะ ต่างถิ่นต่างแดนหรือการที่คุณจะต้อง เอ่อ ย้ายที่อยู่ ไปอยู่ร่วมกับใครนะอันนี้ถ้าเกิดว่า สถานการณ์ที่ผู้จัดพูดมาทั้งหมดมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะนะแต่มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจนะที่จะออกจากตรงจุดเดิมหรือว่า ไปอยู่กับใครอะไรแบบนี้นะในช่วงเวลาเนี้ยแบบ คุณจะต้องระวังในเรื่องของการที่ว่าหนีเสือปะจระเข้ด้วยนะ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะคุณถึงจะได้เห็นน่ะว่า คนที่คุณ ไว้เนื้อเชื่อใจต่อให้คนคนนั้นน่ะเป็นผู้ใหญ่ดูแล้วมีความ เอ่อมีความ น่าเชื่อถือนะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้พอคุณได้ไป ใกล้ชิดนะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้ได้ไปอยู่บ้านเดียวกันอันเนี้ยเดี๋ยวจะเห็นแล้วว่า นิสัยตัวตนธาตุแท้ของเขาเป็นยังไงนะ อาจจะเป็นพวกประเภทปากอย่างใจอย่างประเภทงกโดยที่แบบว่า ไม่จำเป็นน่ะนะแล้วก็มันอาจจะมีข้อแม้ข้อจำกัดบางอย่างที่เขา ไม่พูดถึง นะในเรื่องของเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณหนักใจนะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังละ กับการที่ จะไปอยู่ร่วมกับใครเพราะเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ากันไม่ได้นะ แล้วโดยเฉพาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณกำลังคบหาดูใจกับใครบางคน นะซึ่งจริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะ ที่อาจจะได้ ย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกัน แต่ทีนี้ผู้จัดไม่อยากจะบอกว่า อะไรอะการที่คุณจะไปอยู่กับเขาเนี่ยนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ โดยเฉพาะมันมีไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะไปใช้ชีวิตกับเขา อันเนี้ยคุณก็จะได้รู้เลยว่าสิ่งที่คุณคาดหวังน่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ต่อให้คนคนนี้รวยมีเงินมีทองเขาก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่งเลี้ยงดูใคร หรือเขาอาจจะแค่เอาไว้เป็นเหยื่อล่อให้คนมาติดกับดักอันนี้สำหรับคนโสดนะคนที่ กำลังคบหาดูใจใครอยู่นะ แล้วก็ดีไม่ดีคนคนนี้ อาจจะมีเอ่อ อะไรอะมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะที่บางทีไม่รู้ว่าเขาหย่ากัน เด็ดขาดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพอคุณไปถึงแล้วคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โห คนพวกนี้ยังเข้ามาวุ่นวายกันอีกนะบางทีเขาอาจจะบอกกับคุณอะว่าเออเขาเลิกเขาเลิกกับเออแฟนเก่าเขาแล้วหรืออะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีลูกมีเต้าที่เขา เอ่อมีลูกด้วยกันอะที่ยังจะต้องไปมาหาสู่หรือว่าคน เอ่อภรรยาเก่าเขาก็ยังจะมาวุ่นวายอะไรอยู่อีกอะไรเงี้ยทำให้คุณเนี่ยเกิด ความรู้สึกอึดอัดนะ แล้ว การที่เขาจะมานั่งเอาใจใส่ดูแลคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้วดีไม่ดีเขาอาจจะเอาคุณเนี่ยมาเป็น ลูกจ้างเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาอยากได้คนที่แบบว่าหัวอ่อน control ง่ายๆ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยนะถ้าเกิดว่าคบหาดูใจกับใครอยู่แล้วคุณจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวบางทีมันจะเสียเปรียบ <coughs> แล้วโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ หกดาบเนี่ยเป็นไพ่ในอนาคตถ้าคุณอยากจะลองไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะลองศึกษานิสัยใจคอกันก็ได้แต่ว่าเนี่ยไพ่ก็เตือนให้คุณได้เตรียมตัวกันแล้วกันนะว่าบางที ไปถึงแล้วเนี่ย มันอาจจะไปไม่รอดก็ได้หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องช่วยเหลือพึ่งพาตัวคุณเองเลยนะคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องดีอะที่คุณจะต้อง เอ่อ รู้ล่วงหน้าเอาไว้นะ คุณจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะอันนี้ในเรื่องของการที่คุณ คิดที่จะ โยกย้ายไปใช้ชีวิตร่วมกับใครในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องงานก็เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด แต่อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่าอันนี้มันเป็นการทำนายดวงโดยรวมมันอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับคุณทุกเรื่องนะยังไงก็ขอให้คุณอะ มีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็มีสติในการตัดสินใจ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ